สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผมครับตอนนี้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่40ครับพี่น้องกับปูวามีรับวงในเนาะครับเนาะครับงวดวันที่16ตุลาคม2565ครับเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันครับนะครับเนาะครับปูบอกว่ามาด่วนนะครับเนาะครับชุดรับวงในครับพี่น้อง16ตุลาคม2565ครับไปรับชมรับฟังน้ำกัน
บริจาคนี่น่าว่า
ครับปู
ที่สองนี่ครับผมปู งวดที่สองครับผมเนาะ
มาหลายช่องครับท่านผู้ชมมานี่พี่น้อง
งวดที่สองครับ
งวดที่แล้วก็จะหลุดมา
ครับ
เขียนมาขวา
มือ
เอาพ่อ
มือหวยออก
ครับผมปู
ครับผม
หลุดมา
ขยับเข้ามาฝากขยับเข้ามาครับผม
หลุดวงในมา
หลุดวงใน
ครับผมปู
ครับ
โอ้
อืม
84ครับผมเนาะกับ93ครับผม นี่ครับผมเด้อก็ตามที่ข้างช่องครับผมเนาะ
หางเดียวนะครับปู
สองหางตัว
สองหาง
สอง
ทั้งบนล่าง
บนล่างพร้อม
บนล่างอ๋อ บนวิ่ง8ล่างวิ่ง3ครับผมเนาะ บนวิ่ง8ล่างวิ่ง3ครับ
อันนี้เลขวิ่งของห้อง
ครับผมปู
ผมคือบริษัท
วิ่งบนวิ่ง8ครับท่านผู้ชม วิ่งล่างวิ่ง3
เป็นเลขปูครับผมงวดนี้
บนวิ่ง
คือบ่ครับผมปูงวดนี้
ล่างวิ่งสาม
งวดนี้คือโยมันเข่ากับเลขเข้าพอดี
เข้า
ครับผมปู
ครับ
สาธุครับผมเนาะ
มันเข่ากับเลขเข้าพอดี
ให้เขาโรงเรียนผมครับผมเนาะ
เนี่ย
ครับปู
หวังว่างวดนี้จะเข้าครับผม
แม่น นะ
ครับ
เขาก็เลขเข้าพอดีจังวะ
อืมครับผมปู เลขปูก็มี9313นะปูเนาะ
แม่น
อ๋อ9313ครับผม
อันนี้เน้นตะกอนเขย่าบนเนื้อนี่เด้อ
เป็นปูอ๋อแปด
เบาเถาเพิ่น
หลักสิบครับผม
แม่น
8หลักสิบบน แล้วก็9ครับผมเน้นแปด
อันนี้วงตะวันนี่
ครับ
ค่ะ
วง84เด้อปู
แม่น
คือวง84ปูครับผม
เขาเน้นตามสูตรนะ
เห็นบ่ครับ
แม่น
อ๋อวง84ครับผมเนาะ
ตรงกับรับวงในเนาะปูเนาะ
เขาวิ่งหลักสิบ8กับ9
8กับ9
เพราะถ้า FC บ่มักตัวปูวงกลมไว้เฮาก็สามารถเอาตัวอื่นก็ได้นำ
เขามาเน้น
83 93 94นำก็ได้เนาะครับเนาะ
เขามาเน้น8
ครับแต่ปูมันเน้นวงกลมให้84
แล้วปูครับผม13เนี่ยปู จังได้มากเลยปู13
มันมาจาก เฮาเน้นหลักหน่วยเห็นบ่
ครับผม
เฮาเน้น3หลักหน่วย
ครับ
หลักสิบมันมี914
914
หลักสิบนี่914
ครับ
แต่ว่าเฮาดับ4ดับ10ดับหน่วย
ครับผมปู
เลยเหลือแต่9กับ1หลักสิบ
อ๋อครับผม
นั่นล่ะเฮาก็เลยมาจับใส่3มันก็เลยได้13พอ
ครับผมปู อันนี้เลขหลุดวงในไม่ใส่ปูครับผมถามนะครับผม มาจากไหนครับผมใครมาให้ครับ
ถ้ามันมารับ ถ้ามันมารับมันก็สิบ่เป็นวงใน <laughs> ถ้าเป็นวงในมันเลยเป็นเลขลับ
อ่า ก็เลยเป็น เลขลับนะปู
แม่นเลขลับ
ครับผม
อ๋อครับท่านผู้ชม
เลขลับวงในเนาะค่ะ
ซึ่งตรงกันกับของปูครับผมเนาะ
เลขลับวงใน
ครับ
เลข3ตัว583ครับผมแล้วก็เลข2 ตัว
งวดก่อนก็จะเอามาสอง
584ค่ะพหัส
งวดก่อนก็จะเอามาสองคู่
584 บ่
แมน อ่านผิด
50 กับ90มันบ่อาจารย์ต้นเนาะ
584 ค่ะ
อ่ะขยับ
กับ 93
ครับ
50
ค่ะ
อืม
อาจารย์ต้นก็อยู่นี่ล่ะ
ครับผมปู
ครับ
งวดที่แล้วได้มาสองชุด
อาจารย์ต้นสถิต
เอานักข่าวยิ่งให้เบิ่งนำแหน่
แมน
50 กับ 90
50กับ 90
ค่ะ
เขียนเพิ่นมาตันไว้บ่เห็นแล้ว
แต่ว่าก็จะให้เน้นล่างงวดก่อนน่ะ
ได้ค่ะ
ครับผมปู
50กับ 90
เห็นลางครับผมเนาะ
นะครับเลขลับวงในเนาะครับเนาะ
ก็จะบ่ให้
งวดที่แล้ว 5090ครับผม
บนมานำ
584
ครับผม
งวดนี้
93
นี่เด้
584ครับผม93ครับผมเด้อ ออกไปหาซื้อครับผมเนาะ
วันนี้ก็จะให้สามตัวมาพร้อมเลย
ครับปู
โอ้ค่ะ
ให้สามตัวแล้วก็สองตัวพร้อม
ครับ
ครับผมปู
จะเป็น
พิเศษสุดๆเด้อพี่น้อง
ปู
พิเศษสุดๆ
พิเศษสุดๆเลย
มาตรงกับชุดปูเน้นเลยเนาะครับเนาะ
แม่นตรงกัน
กับ รับวงใน584หางเดียวท่านผู้ชม ครับ
หัว
ตรงกับชุดที่ปูวงกลมให้
โอ้มึงอยู่พี่ก็ได้เห็นตัว
วิ่งล่าง 93
84 ตัวเดียว
มึงมีกษัตริย์เดียว
เออตั้งขังปูนั่นแหละครับ
อ่า
เนี่ย
ผม
อันนี้รับ
ครับ
อยู่ข้างกันครับผมเนาะ
อันนี้เลขบ่รับดอกนี่เลขห้อง
ครับปู
ตรงกันเลยเนาะค่ะ
แล้วปูครับผมถามเนี่ยเลขของปูนี่ มีความมั่นใจหลายปูกันนี่เขาบ่กันนี่
มั่นใจ มั่นใจมั่นใจ
ครับผม
ครับ
เพราะว่า3กับ3กับ4ในงวดที่42
ครับผมปู
3กับ4งวดที่42
งวดที่แล้วปูให้วิ่งล่างหาครับผมเนาะ
แมน
งวดนี้ให้วิ่งล่าง3ครับผมงวดนี้
ครับ
วิ่งล่าง3 เด่นหลักหน่วย
งวดที่แล้วปูฟันให้ห้าหลักสิบ
5หลัก10
ครับ
ครับผม
งวดนี้3หลักหน่วย
อ่าครับปู
เขาฟันไป
3 หลักหน่วย
มันจะเป็นงวดที่33ยังไม่หลุดเด้
ครับผม มันบ่ปู
เล ขหลุดมันเลขวิ่งมัน
บนมี2บนมี4คู่ครับผมเนาะล่างมี 2คู่ครับ
อันนี้ 10หลัก10งวดก่อนมันได้6กับ7
ครับ
เขามาฟันที่6เขาเลยมาเอา6 5ขึ้นไปแซงเห็นบ่
เน้น 65ครับผมเนาะ
ครับ
ค่ะ
เขาไป4คู่งวดก่อน บ่เข้าตัวเขาเน้น
ครับ
ครับ
แต่ว่าหลัก10มันเข้า
หลัก10เขาครับผมเนาะ
ยังเดินต่อเนื่อง ต่อเนื่อง งวดก่อน6กับ7งวดนี้8กับ9 9กับ8 ประมาณนี้
ครับ
หลัก10เด้
ครับ
เขาเลยมาจับใส่งวดที่53กับงวดที่42
ครับผม
มันสิมาส่วนกัน4คู่4คู่นี่
4คู่
เดินต่อเนื่อง
เดินต่อเนื่องครับผมเนาะ
ตามสถิติมันนะ
ค่ะ
ครับ
นั่นเรียกรับวงใน
งวดก่อนล่างนี่เฮาให้รูดหลักห้าหลักสิบ
ครับ
เฮาเน้นให้คู่เดียวเห็นว่า
แมนปู
53โอ้
53 52ครับผม
ครับ
52แม่นมันออก 50
เน้น 52 ออก50
แปลว่าเลขรูดตัวนี้เลขวิ่งตัวนี้ยังบ่ทันได้หลุด
ครับ
เดินต่อเนื่องเป็นงวดที่ 33
วิ่งสาม
ครับ
แล้ว
เน้นหลักหน่วยครับผมเนาะ
สามหลักหน่วยเนาะปู
หลักหน่วยครับผม
แม่นเฮาเน้นหลักหน่วย
ครับ
แล้วก็บ่ทันได้ผิดหลักพร้อม
แอนบปู
ค่ะ
ใน32งวดรวดนี่
ครับผม
ครับ
งวดที่31เฮาเน้น0หลัก10มันออกขึ้นบนมีงวดเดียว
ครับ
ครับ
ใน31งวด งวดที่32เฮาเน้น5หลัก10งวดที่33เฮาเน้น3หลักหน่วย
ครับผมปู
ครับ
เดินต่อเนื่อง
แล้วปู เลขรูปตรงไหนนี่คือว่าบทปู584 ลาง93เป็นบ่ปู
แม่น งวดก่อนก็เอามาเน้นล่างเนาะ เน้นล่าง
เน้นล่าง
ครับผม
5090งวดก่อน
ครับผมปู
โอ้
หมดที่แล้ว
เน้นล่าง
ครับ
5090 ครับผมเด้อเน้น
เน้นล่างอย่างเดียว
ค่ะ
ล่างครับผมเนาะ
วันนี้ก็จะ
แคนสองชุดงวดที่แล้ว
บนล่าง
ครับปู
บนล่างครับผม นี่ครับผม
เป็นงวดที่สองเลย
เป็นบ่ปู
ค่ะอืม
แม่นแต่ว่าเขาเจ้านั้นมันได้มาหลายงวดแล้วแต่
ค่ะปู
ครับผม
ว่าเฮาบ่ แนวเขาเจ้าก็ ที่ว่าได้นี่บ่แม่นว่าบ่หลุดเด้
ครับผมปู
12งวด13งวดนี่สิหลุด2งวด
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
หลุดเด้บ่แม่นบ่หลุดเด้
ครับผม นี่ครับผมเนาะ
งวดที่แล้วได้มาแขน50เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นก็
แขนเลย 50
เจ้าก็มานั่งเอาเนาะก็จะมาเปิดดวงความนั่งเอาพร้อม
มาก็จะมาเปิดดวงมานั่งเอาอยู่นี่นะ
ครับ
นั่งเอา
อืมค่ะ
งวดนี้ก็ติดตามเด้อ
แล้วปูครับผมเลขปูนี่ถามเนี่ยครับ มีความมั่นใจจะเข้าไหมงวดนี้น่ะ <laughs> จะเข้าไหมครับ
โอ้ผู้เฮ็ดนี่มั่นใจคักเด้เกินร้อยเนาะ
แม่นมาปู เกินร้อยครับปู
ครับผม
เฮาบ่ได้เว้า
เอาครับผมเนาะ
ค่ะ
เกิน 100%เด้อ
ปูมั่นใจครับผมเด้อ นะครับเนาะ
เกินร้อยทั้งบนทั้งล่างแต่วันก็เป็น
มั่นใจเกินร้อยครับผมทั้งบนทั้งล่าง
มันเป็นสภาพอนิจจังคือกันเด้
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ปูแมน
ปู
ปู
เฮาต้องใส่
ครับผม
ครับ
สติพิจารณาดีๆแม่นเกินอยู่นำดวง
ดวงใครดวงมันครับผมเนาะ ครับผม อยู่กับดวงครับผม
ครับ
แต่ขนาดได้ตรงๆมาได้ก็ยังบ่ถือกอยู่เด้มานำกันหลายๆนั่นน่ะ
ครับปู
ค่ะปู
ครับ
ครับผมเด้อแคปหน้าจอครับผมนอนอยู่ครับผมเลขปูครับผม เลขวงใน58493เลขของปูครับผมเนาะ หลัก10บน8กับ9จับคู่83 93 84 94เน้นที่84ครับล่าง วิ่ง3เน้นหลักหน่วย93 13ครับผมเน้นที่93ครับผมเนาะเพราะว่า13ครับผมออกยากครับผมไม่รู้ปู
มาสรุปไปเลย
ค่ะ
ตามนี้ครับผมเนาะตามนี้เลยครับผม
ครับ
ค่ะแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะ
หวังว่างวดนี้ครับผมเนาะคงจะเข้าครับผมงวดนี้คงจะเข้า
เรียบร้อย
ครับท่านผู้ชมครับ
เบาเท่าอ่านของผมมาเนี่ย
<laughs>
บ่าวเฒ่าอ่านฟังมาเนี่ย
ครับ ลับวงในนะครับท่านผู้ชมครับ ปูวามาสดๆร้อนๆครับพี่น้องครับ 584 ครับ วิ่งบนวิ่ง 8 นะครับท่านผู้ชมครับ สังเกตพี่น้องครับ 84 นี่ตรงกับชุดที่ปูเน้นบนปูครับผมมาตรงกันที่ 84 ตัวที่ปูวงเลยครับ ล่างนะครับเนาะล่างวิ่งที่ 3 ตรงกันกับชุดล่างปูครับปูวิ่งล่าง 3 หลักหน่วย ฟันเม็ดเดียวครับ
ครับผมฟังเว้าเถาครับผมเนาะ
93 รับวงใน นะครับเนาะครับชนกันที่ 93 ครับท่านผู้ชมครับแต่ว่า ปูเน้นที่ 3 หลักหน่วยนะครับชุดล่างนะครับเนาะตรงกันที่ 93 กับรับวงในครับท่านผู้ชมครับนี่ครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมพี่น้อง
ครับผม
นะครับเนาะ
แคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อไปเบิ่งเป็นแนวทางนำกันนะครับเนาะ
93 ล่าง บน 584เลขหลุดวงในมาฝาก FC ทางช่อง
ครับ
เลขลับวงใน 584 ล่าง 93นะครับเนาะ
ครับผมเนาะ นี่ครับผมแคปหน้าจอครับผม คลิปนี้ก็ตามนี้ครับผมเนาะหวังว่างวดนี้คงจะเข้าครับผม
แคปไป
คลิปนี้สวัสดีครับ
ที่
กับปู
ครับเอา
มาตรงกันเลยเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับงวดที่แล้วได้มาตัวใดกับปูรับวงใน
50กับ90
50 กับ
เน้นล่าง
จะสรุป
90 ครับ
มีแค่นี้นะครับ FC เนาะไว้พอ
เขาเน้นมาได้
เอาครับหน้าจออีกรอบครับท่านผู้ชมครับ
เลขลับวงในกับเลขลับวงนอกตรงกัน
นี่ครับผม นี่ครับชุดที่ปูเน้นให้น้ำนะครับเนาะชุดปูกะวิ่งบนวิ่ง 9 กับ9 กับ 8 หลัก 10 เน้นที่ 8 ครับผมชุดเต็มบนปู 83 93 84 94 วงกลมที่ 84 ตรงๆครับผมล่างวิ่ง 3 หลักหน่วย หลัก 10 ปูคือเก่ากับ 1 ครับผมมี4น้ำปูวาหลัก 10 93 13นะครับเนาะปูวา 2 คู่นี้คือเน้นตรงๆเน้นตรงๆให้แล้วครับรับวงใน 584 นะครับวิ่งบนวิ่ง 8 วิ่งล่างวิ่ง 3 9 3 นะครับเนาะกราบขอบบุญขอบคุณปูครับท่านผู้ชมครับเอาครับพอกันคลิปหน้าพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อ FC แฟนคลับทั้งช่องครับเงินไหลน่องท่องไหลเข้าทุกท่านคือเก่าครับสวัสดีครับ